สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อ ก้อยค่ะ พี่ก้อยดูไพ่ยิปซีสมัครเล่นมาตั้งแต่ตอนเรียน มหาวิทยาลัยแล้วก็ดูต่อมาเรื่อยๆจนทำงาน จนเดี๋ยวนี้ก็ มากกว่า 10 ปีแล้วอะค่ะ ตอนแรกพี่ก้อยก็ ดูเพื่อความสนุกระหว่าง กลุ่มเพื่อนฝูงกันนะคะ แต่ว่าก็คิดว่า เราลองมาแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ กับเพื่อนๆที่มีความสนใจน้องๆที่มีความสนใจเหมือนกันน่าจะดี เพราะว่าพี่ก้อยพิสูจน์ได้แล้วว่าในเวลาที่ผ่านมา10กว่าปีเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ก้อยสงสัยมากเลยว่าเฮ้ยทำไม ในแต่ละครั้งที่ดู ทำไมมันออกมาใกล้เคียงกันตลอดเลย ถ้าเราดูเรื่องที่เดิมๆนะคะแล้วก็ มัน โดยหลักสถิติแล้วมันไม่ควรที่จะ ตรงกันได้ขนาดนั้น หรือถ้ามีเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนน้อยมาก แต่ว่ามันก็จะมีเปลี่ยนนะคะเวลาที่อัปเดตตามกาลเวลาที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถามในแต่ละเรื่อง เราจะได้ข้อมูลเราจะได้คำตอบที่ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียว โอเค ทีนี้เวลาที่พี่ก้อยทำนะคะ พี่ก้อยจะแบ่งเป็น2 section นะ เพราะว่า พี่ก้อยตั้งใจที่จะให้ทั้ง น้องๆชาวไทยแล้วก็คนต่างประเทศฟังด้วย แต่เวลาที่พี่ก้อยแบ่งคลิป พี่ก้อยจะแบ่งเป็น session แรกเป็นภาคภาษาไทย session ที่2เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวพี่ก้อยทำ time stamp เอาไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ น้องๆเข้าไปดูได้เลย แล้วก็สามารถกดข้ามดูเฉพาะ ส่วนที่ตัวเองสนใจได้เลยค่ะ ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า หัวข้อที่น่าสนใจสำหรับเราตอนนี้ พี่ก้อยค่อนข้างจะถนัดในการดูเรื่องความรักเนาะ แต่ว่าถามเรื่องอื่นได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคลิปแรกเนี่ยเราจะดูเรื่องความรักก่อนละกัน ถ้าเราจะดูเรื่องความรัก พี่ก้อยขอเลือกราศีธนูขึ้นมาดูก่อนละกัน ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คือนับตั้งแต่วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคมจนถึง 31 กรกฎาคม ดูซิว่าเราจะเจอกับอะไร ในขณะเดียวกัน ถ้าถามว่าทำไมพี่ก้อยเลือกราศีธนูขึ้นมาก่อน เพราะว่าราศีธนูค่อนข้างจะอาภัพเป็นราศีสุดท้าย ถ้านักพยากรณ์ท่านอื่นๆ บางท่านก็จะโอ้กว่าจะได้ดูราศีธนูก็สุดท้ายเลย พี่ก้อยคืนกำไรให้ราศีธนูก่อนละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมความรักของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าที่ผ่านมาชาวธนูไปเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ชาวธนูเจอการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แน่นอน แต่จะเปลี่ยนแบบดีหรือไม่ดี ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขยายต่อนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune นี่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวงล้อของโชคชะตาเนี่ย เปลี่ยนไปได้ทั้งดีขึ้นหรือแย่ลงนะคะ ทีนี้ในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงนั้น มันจะทำให้ชาวธนู เหมือนอยู่ตรงทางสองแพร่งว่าฉันจะไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวา ตรงนี้จะเป็นการคิดการตัดสินใจ ซึ่งมีการตัดสินใจไปแล้วแหละ และสิ่งที่ชาวธนูตัดสินใจไปคือเลือกที่จะอยู่คนเดียว แต่เป็นการอยู่คนเดียวที่มีความสุขซะด้วยสิ เหมือนมีตังมีความสุขกับตัวเอง พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก้อยแอสซูมได้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่ๆ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าสมมติว่าเราเลิกกับคนอื่นไปสักคน แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ย มันทำให้เรามีความสุข เดี๋ยวพี่ก้อยขอขยายนิดนึงนะคะว่าเปลี่ยนยังไงอุ๊ย โทษค่ะ ไพ่ตก การเปลี่ยนแปลงนี่เกิดขึ้นเพราะว่าชาวธนูน่าจะทนอยู่กับ ความอึดอัด เจอกำแพงอะไรมาสักอย่าง แล้วก็เหมือนถูกล้อม ลักษณะนี้เห็นไหมคะ มันจะมีการเหมือนถูกล้อมมาทั้งคู่เลย แปดดาบคือการล้อมนะคะ อาจจะเป็นการล้อมโดยที่เราถูกปิดกั้นโดย คู่กรณีของเรา หรือเราอาจจะปิดกั้นด้วยตัวเราเองก็เป็นได้ แต่ยังไงก็ตามชาวธนูได้ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว ณ จุดนี้นะคะ โอเค ถัดมา แล้วเรามาดูกันต่อว่าตอนนี้ ชาวธนูรู้สึกยังไง กับคนคนนั้นก่อนนะคะชาวธนูลืมเขาได้แล้วหรือยัง มีความสุขกับตัวเอง ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าบางทีความคิดถึงมันก็อาจจะอยู่ได้เนาะ ลองดูตรงนั้นก่อนดีกว่า ว่าขณะนี้ตอนนี้ ชาวธนูคิดอะไรรู้สึกอะไร กับคู่กรณีนะคะ ชาวธนูมีความฮึกเหิมมุ่ง ไปข้างหน้าเลย ชนิดที่ไม่ย้อนกลับละ เหมือนเจอโลกใหม่ เปิดโลกออกไปเป็นโลกใหม่ของตัวเองที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย มันจะสอดคล้องกับไพ่เมื่อสักครู่ที่บอกว่า ชาวธนูมีความสุขกับตัวเอง ตรงนี้เป็นการย้ำอีกทางหนึ่งนะคะ ขณะเดียวกันคือ มีไพ่ Hierophant เกิดขึ้น คือพระสังฆราชตรงเนี้ย บางสำนักก็ใช้คำว่า High Priest นะคะ คือเหมือนเป็นคนที่จะปลงๆด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นไอ้การที่อยู่นิ่งๆสงบๆของชาวธนูมันไม่ได้เกิดจากความเก็บกด แต่ว่ามันจะเป็นการสงบโดยการที่เจอความสุขของตัวเอง เปิดโลกใหม่ของตัวเอง มุ่งไปข้างหน้า ชนิดที่ไม่ได้เดือดร้อนเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้ทุกข์ หรือต่อให้ทุกข์ ก็จะมี สติ และปัญญา กำกับอยู่เสมอ ปัจจุบันเป็นไปด้วยดีนะ ทีนี้ถัดไปเราจะมาดูกันละว่า คู่กรณีของชาวธนู ตอนเนี้ย เขาเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพศตรงข้ามของเขาที่เขารัก และยังมีชีวิตอยู่ในกรณีนี้เลยนะคะ ขอให้มีชีวิตอยู่ก่อน เพราะว่าคนที่ถ้าสมมติว่าเขาไม่อยู่แล้วก็ปล่อยไปเถิด เพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงกรณีที่เขาอาจจะมาเกี่ยวกับเราอะเนาะ ลองดูก่อนละกันว่าตอนนี้เขา ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพศตรงข้ามของเขา ที่เขารักและยังมีชีวิตอยู่ เป็นยังไง เหมือนกับว่าเขามีการพะวักพะวง กับใคร สักคนอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาซีเรียสหรือ concentrate กับมันมากไหม เหมือนเขาพยายามที่จะดำเนินชีวิตปัจจุบัน ให้ปกติที่สุดนะคะ คือทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆ ถ้าดูอย่างนี้คือเหมือนเขายังตัดใจจากใครสักคนไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ใน session ถัดๆไปเดี๋ยวพี่ก้อยจะดูให้ว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับเรานะ แต่ว่าถัดไปเนี่ยเราจะดูก่อนว่าเขาจะ ตอนเนี้ยเขามีความสุขดีอยู่หรือเปล่า คิดอะไรถึงใครอยู่นะคะ เขาเหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขนักนะคะ เขามีการเริ่มต้นใหม่หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาไม่ได้รู้สึกดีเลย 10 คทาหมายถึงความเหนื่อยล้า การเจออะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับเขานะคะ แล้วก็ The Star นี่หมายถึงกับเขากำลังอยู่ในช่วงเยียวยารักษาจิตใจตัวเอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วยังข้ามมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เขาไม่ได้มีความสุขละ ต่อให้เขาพยายามจะลืมมันก็เถอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูนะคะ คนที่เขาคิดถึงก่อนหน้านี้ จนถึงมีอิทธิพลกับความคิดของเขาเมื่อสักครู่ ใช่ชาวราศีธนูไหม ลองดูนะคะ เขาเหมือนกับพยายามจะ ถ้าถามว่า ถ้าคำจำกัดความสั้นๆง่ายๆของไพ่3ใบนี่คืออะไร คือเขาน้อยใจ เขาคิดถึง เขาน้อยใจ ชาวราศีธนูแน่นอนล่ะ แล้วเขาไปไม่เป็นอยู่ว่าเขาควรจะทำอะไรยังไงต่อดี เพราะมันมี The Fool เกิดขึ้น คือทำตัวไม่ถูกละยังไงต่อดีนะ ดูซิว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย อะไรทำให้เขารู้สึกแบบนี้ King of Wands คือคนที่จะอยู่นิ่งๆ นั่งดูนิ่งๆ คือจะไม่ค่อยทำอะไรละ อ่ะ เรามาดูกันทำไมเขาถึงเป็น King of Wands <laughs> ค่อนข้างจะเหมือนคนที่พยายามคิดลุกนะคะ ข้างนอกก็จะค่อนข้างนิ่งแหละ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดในใจเขาคือเขาวุ่นวายเต็มไปหมดแล้ว อยากจะทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์ตรงนี้กับชาวราศีธนู แต่ขณะเดียวกันไพ่9ถ้วยเกิดขึ้นมา ไพ่9ถ้วยคืออะไร มันคืออีโก้ชนิดหนึ่ง เขามีอีโก้ค่ะ ก็เลยเป็นคำอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงนิ่งนะ ถัดมามาดู5เหรียญกัน 5เหรียญคือความน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมเขาถึงน้อยใจล่ะ โอเค อันนี้โกหกไม่ได้แล้ว เขา 2เหรียญ นี่คือไพ่ของ ความรัก เขารักคุณค่ะ ชาวราศีธนู แล้วไม่ใช่แค่ใบนี้ 10เหรียญออกมาซ้ำอีกดอกหนึ่ง 10เหรียญนี่คือ ความรักที่บริสุทธิ์เอามากๆ เหมือนกับ คือเขาอยากเป็นครอบครัวกับชาวราศีธนูด้วยซ้ำไป หรือไม่ก็เขาคิดอยู่เสมอว่า ชาวราศีธนูเป็นครอบครัวของเขา ความรู้สึกมันขนาดนั้น แต่ เขาไม่พูด ถัดมามาดูซิว่าทำไม ถึงอยู่ในสภาวะที่ เป็น The Fool The Fool อีกในหนึ่งหมายถึงความ รักอิสระอยู่นะคะ ก็คือเขาไม่ได้ take action อะไรว่าอย่างนั้นเถอะตอนเนี้ย มาดูกันว่าทำไมเป็นนี้ เป็นคนที่ อีโก้เยอะจริง อีโก้เยอะมากๆ แล้วต้องการที่จะ control ความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งดาบเนี่ย บางทีเราอาจจะมองได้ว่าเหมือนเขาไปเจอเรื่องที่ปวดใจมา หรือว่าเขาต้อง make decision อะไรสักอย่าง แล้วเขาพยายามที่สุดที่จะ keep look The Emperor ก็คือจักรพรรดิอะค่ะ ต้องการที่จะ control สถานการณ์ เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดๆที่ผ่านมาของเขา เขาน่าจะพยายามที่จะเป็น Emperor นะคะ แล้ว ชาวราศีธนูอาจจะ ไม่ชินและไม่ถนัดกับการที่จะให้ใครมาควบคุม เพราะว่า ชาวธนูปกติแล้วจะเป็นคนที่รักอิสระเป็นที่สุด เราไม่ทนซะด้วย เพราะงั้นเขาไปไม่เป็น เขารักแน่ๆ แต่ยังรักษาหน้าอยู่ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าแล้วต่อไปเขาจะทำอะไรกับเราไหม เขาจะ take action ไหม เอาแค่ในเดือนนี้ก่อนละกัน นะคะ ในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม คู่กรณีของชาวราศีธนูจะ take action อะไรกับชาวราศีธนูหรือเปล่า ยังไง ทำไม เขาจะยังไม่ทำอะไรนะคะ คือเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย จริงๆ ถ้าถามว่าอยากทำอะไรไหม อยาก แต่ในขณะเดียวกันตัวที่เป็นปัญหา <laughs> ตัวที่เป็นปัญหาก็คือเหมือนกับเขายังวนซ้ำคิดอยู่นั่นแล้ว ดูอย่างภาพเนี้ย 5ถ้วย 5ถ้วยนี่มันเหมือนกับการมองสิ่งที่มันเหมือนกับไม่เห็นอะไรดีๆตรงหน้าสักเท่าไหร่อะ คือเหมือนขาดแคลน เหมือนการขาดแคลน เหมือนมีความเศร้าอยู่ในนั้น เขายังไม่น่าจะทำอะไรช่วงนี้ ต่อให้เขาอยากทำก็เถอะ ทำไมพี่ก้อยว่าอย่างนั้น เพราะว่าเขามี10ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว จำได้ไหมคะ เมื่อสักครู่มี10ถ้วยขึ้นมาว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวธนู มันขึ้นมาซ้ำ ซึ่งเกิดไม่บ่อย แต่อย่างที่พี่ก้อยเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าไพ่ยิปซีเขาจะมีความแม่นยำในระดับที่สูงจนน่าตกใจ และมีความเกี่ยวข้องกันต่อเนื่องกันอย่างนี้ เพราะงั้นสรุปว่าต่อให้เขาคิดถึงเราแค่ไหนก็เถอะ เขายังจะไม่ทำ อ่ะ เดี๋ยวมาถามอีกทีว่าแล้วทำไมถึงไม่ทำ ไพ่5คทาคือการที่เขาตีกับตัวเองค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็5 นี่ก็5 5เนี่ย มันเหมือนการครึ่งๆกลางๆนะคะ เหมือนสมมตินะว่าไพ่เต็มคือ10 5นี่ครึ่ง คือเหมือนกับว่าทำดีไม่ทำดี ทำดีไม่ทำดี แต่ว่าไพ่ก่อนหน้านี้คือเขาเป็นคนที่มีอีโก้ เพราะงั้นการ take action อะไรของเขาจะไม่เหมือนคนธรรมดาแน่นอน เพราะว่าถ้ายิ่งอีโก้เยอะเท่าไหร่ หน้าก็จะเยอะเท่านั้น แล้วผลของการตีกัน มันจะยังไงต่ออยากรู้ คือถ้าถัดจากเดือนนี้ไป แนวโน้มมันจะไปทางไหนว่าเขาจะตีกับตัวเองได้จบแล้วหรือยังนะคะ มันยังขยายกันต่ออยู่เลย เขาขังตัวเองอยู่นะคะ 8ดาบออกมาอีกแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง อ๋อ ใช่ มันลิงก์ไปกับไพ่ครั้งแรกที่ชาวราศีธนูจับได้สถานการณ์ในอดีตนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันขึ้นที่ฝั่งเขาด้วยแปลว่า ความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีธนูกับเขาเนี่ยแหละ ที่ก่อให้เกิดความอึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไปไหนไม่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ แล้วเขาตีกับตัวเองอยู่เลย เพราะงั้นในขณะเดียวกันขณะที่ชาวธนู move on ลันลากับตัวเองมีความสุขกับตัวเอง แถมเห็นสัจธรรมไปแล้วเรียบร้อย เขายังไปไหนไม่ได้เลย ตรงนี้นะคะ ทีนี้สำหรับเดือนนี้ ชาวราศีธนูถึงแม้เขาจะแอคว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ จริงๆแล้ว ดูได้เลยว่าเขาเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก มาก แล้วเขามีการเขาตีกับตัวเองมากมายมหาศาลเลยนะในความนิ่งของเขานะคะ พี่ก้อยคิดว่าถ้าเขาตีแล้วตกผลึกกับตัวเองได้สักพักนะ น่าจะมีผลลัพธ์อะไรออกมา เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาดูกันโอเคค่ะ ทีนี้ด้วยความที่คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพี่ก้อยนะคะ ถ้าชาวราศีธนูน้องๆ อยากจะให้พี่ก้อยดูแบบไหนอะไรยังไง หรือจะแนะนำอะไรพี่ก้อย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พี่ก้อยยินดีที่จะรับฟังในทุกคำถาม พี่ก้อยอ่านทุกคำถามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ